ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันนี้ ก็นำเรื่องราวโลกานุศาสนี คือสาส์นสอนโลกนั่นแหละครับของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์พิมพ์ธรรมทโลนะครับนำมาฝากท่านผู้ฟังอย่างต่อเนื่องหลายตอนมาแล้ว ตอนที่แล้วก็พูดถึงคนพาล จริงๆก็ว่าจะวันนี้จะเริ่มจากบัณฑิต แต่ทีนี้มันมีเรื่องน่าคิดอีกเล็กน้อยซึ่งยังไม่จบทีเดียวจะขอพูดเรื่องคนพาลอีกเล็กน้อยแล้วก็จะพาไปถึงเรื่องราวของบัณฑิตนะครับ ทีนี้เรื่องของคนพาลนี่ก็ยังมีอยู่อีก สิ่งที่ควรจะรู้ก็ยังมีอีกคือของเสนียดในตัวคนพาลซึ่งก็มีอยู่3สถาน ก็ลองฟังดู3ข้อ ประการที่1ภัยมีในตัวคนพาล ก็คือในตัวเขามีแต่ภัย ดูที่ร่างกายเขาเจ้าก็จะเห็นกริยาขโมยมือไวใจเร็วอยู่เต็ม มีที่ปากก็มีโกหกพกลมตลบตะแลงอยู่ตอมเต็มที่ ที่ดวงหน้ามีท่วงทีกลิ้งกลอกออกพล่าน ที่หัวใจก็มีโลภโมโทสันขวักไขว่ เป็นอันว่าในตัวเขานั้นมีแต่ภัยอยู่เต็มไปหมดและเที่ยวก่อภัยเป็นไส้ศึกในหมู่แบบสงครามเย็น ซึ่งหน้าพรั่นพรึงหวาดเสียวสะดุ้งกลัวทั้งสิ้น นั่นดูเขาแสดงลักษณะลุกลี้ลุกลน ไม่มีใครเชื้อเชิญเข้าไปเอง ไม่มีใครถามก็พูดพล่ำสรรเสริญตัวเองเป็นคนปิดโทษของตนเที่ยวจับผิดคนอื่น ท่านว่ามีพิษร้ายยิ่งกว่างูพิษนี่ก็ภาษิตบอกให้ ถึงภัยของตัวคนพาล เงี้ยวง่านกอดพิษร้ายราวใด ผ่านพิษเจ็บสุดใจยิ่งล้าน พิษงูเล็กปัดไป ยากอบแก้นา ยาเวทห่อนทานต้านต่อด้วยพิษชน พิษงูร้ายคนร้ายคล้ายคลึงเปรียบ แต่เมื่อเทียบคนร้ายมากมายผล พิษงูดับระงับซาด้วยยามนส่วนพิษคนแก้ยากลำบากใจ เขาไม่เอื้อเชิญตนลนไปหา ชิงพูดก่อนถามดูพร่ำพร่าน สรรเสริญตัวมัวเมาเฝ้าทยาน นี่สามพานเลวสะพรั่ง หมดทั้งตัว โทษของคนพาลต้องการปิด คอยจับผิดคนอื่นฟื้นให้ชั่ว ซ่อนโทษตนกลเต่าเอาตีนตัว อีกทั้งหัวเข้ากระดอง คอยมองภัย ประการที่สอง อุบาทมีในตัวคนพาล คือในตัวเขามีแต่อุบาทนั่นดูเถิดปากเขาเป็นอุบาทปากอัปรีจันไลชอบเผยแต่โทษคนอื่นปกปิดโทษของตนนี่ก็ภาษิตเขาบอกไว้ว่า โทษชั่วร้ายของใครคนไม่ถาม แต่พาลพล่ามชอบขานประจานผล ความดีใครทั้งสิ้นไม่ยินยนทำช่อฉนถูกถามก็อำพราง ชั่วตนมีมากนักถูกซักไซ้คนพาลไม่ชอบอ้างอางขนาง แต่ชอบเผยคุณตนทุกหนทาง แม้เขาวางไม่ถามก็พล่ามสิ้น คนทำชั่วแล้วโกหกซ่อนปกปิด แม้นชั่วนิดก็แผงฤทธิ์พ่นพิษใหญ่ เมื่อเลิกละชั่วเก่าให้เบาใจ ชั่วจะไลสิ้นสุดใจผุดพอง ประการที่สามอุปสรรคมีในตัวคนพาล คือในตัวเขามีแต่อุปสรรคคอยขัดขวางเขาเอง ไม่ให้ทำความดี และคอยตัดรอนคนอื่นอยู่ทุกวิถีทาง ดูนั่นเขาวางท่าขัดเชิง ประพฤติไปในทางตรงกันข้าม ชอบคว้าภาระที่ยังไม่มาไม่ถึง สลัดภาระที่มาถึงตัวเสีย ไม่เห็นโทษเป็นโทษ ไม่เห็นคุณเป็นคุณ ปัญญาอ่อนอวดฉลาด เมื่อมีผู้ชี้โทษชี้คุณให้เห็น ก็ไม่ยอมรับตามทางที่ถูก เป็นคนถือชั่วเป็นดี ชอบแนะนำสิ่งที่ไม่ควรแนะนำ แม้เราพูดดีๆเขาก็โกรธ ดังภาษิตที่บอกว่า ชาติคนพาลเจ้ามารยาแส่หาเหตุ แนะประเภทที่ไม่ควรชวนให้ขำ ธุระใดผิดยิ่งไม่อิงธรรม ชอบแนะนำให้เห็นว่าเป็นดี แม้นใครพูดดีงามตามเหตุผล ผ่านก็โกนเกลี้ยวกราด สัญชาติผี เขาไม่รู้กฎวินัยว่าไหนดี เราหลบหนีเขาได้ปลอดภัยเอ่ย นี่ก็คือของเสนียดจันไรสามสถาน ซึ่งมีอยู่ในตัวคนพาล พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนเราไว้ว่า บรรดาภัยอุบาทและอุปสรรค เมื่อจะเกิดก็เกิดแต่คนพาล หาเกิดแต่บัณฑิตไม่ได้ เพราะคนพาลมีภัยอุบัติและอุปสรรคออกหน้า บัณฑิตหามีภัยอุบาทและอุปสรรคออกหน้าไม่ คนพาลเท่านั้นมีภัยอุบาทและอุปสรรคอยู่ในตัว บัณฑิตหามีภัยอุบาทและอุปสรรคอยู่ในตัวมิได้ จึงเอาเป็นว่าคนพาลชอบก่อภัยอุบาทและอุปสรรคไว้ในตัว คอยขัดขวางกีดกันตนและคนอื่นไว้ ให้ไม่ให้เจริญขึ้นได้ ใครคบเข้าต้องเปื้อนผู้คบ เหมือนลูกศรกำซาบด้วยยาพิษ เปื้อนแหล่งที่ไม่เคยเปื้อน ดังมีภาษิตที่บอกว่า ผู้คบพาลพาลพิษเข้าติดเปื้อน ผู้คบเหมือนคนชั่วมัวราศี เหมือนศรทราบอาพิษติดลาคี เปื้อนแล่งที่สอดใส่อยู่ในตัว เยาวชนทราบเถิดว่าผู้ที่เข้าคลุกคลีกับคนพาลคือชอบไปมาหาสู่ตีสนิทชิดชอบจงรักภักดีเป็นเพื่อนร่วมคิดร่วมเห็นเพื่อนร่วมกินร่วมอยู่และดำเนินชีวิตตามเยี่ยงอย่างของคนพาลก็ชื่อว่าคบคนพาล แต่คนพาลนั้นเป็นคนที่ใครๆไม่ควรคบเพราะเขาเป็นคนเน่าเฟะทั้งสิ้นทั้งเนื้อทั้งตัว มีตัวก็เป็นศัตรูแก่คนอื่นทุกส่วนใครถูกเข้าต้องเปื้อนผู้ที่ถูก ที่ไม่เคยเปื้อนมาก่อนเหมือนใบคาที่ห่อปลาเน่า ต้องพลอยเปื้อนเหม็นเน่าคลุ้งไปด้วย นี่ก็ดูภาษิตเขาบอกว่า ปลาล้าพันห่อด้วยใบคา ใบย่อมเหม็นคาวปลาคละคลุ้ง คือคนหมู่ไปหา คบเพื่อนพานา ได้แต่ร้ายร้ายพุ่งเฟื่องให้เสียพง ผู้คบพาลพาลพาราศีเสื่อม ชั่วจะเชื่อมเสียชื่อให้ลือทั่ว เหมือนใบคาปลาเน่าเข้าพันพัว ย่อมเหม็นทั่วใบคาห่อปลาเอ่ย ดูวชนแห่งชาติ จงพากันทราบเถิดว่าคนพาลนอกจากเขาเป็นคนเน่าแล้วเขายังเป็นศัตรูแก่คนอื่นทุกส่วน นั่นดูเขาเที่ยวผลาญชีวิต ทำร้ายร่างกายของเพื่อนร่วมชาติฉ้อโกงจี้ปล้นเป็นนักเลงเจ้าชู้พูดเท็จดื่มน้ำเมาใจง่ายหึงหวงละโมบไม่เห็นคุณใคร ซึ่งเป็นโทษฝังจมอยู่ในใจของเขา สภาพของศัตรูก็เหมือนผลมะเดื่อสุกภายนอกดูดี ดูสีสดใสแต่ภายในเต็มไปด้วยแมลง นี่ก็ภาษิตเขาบอกว่า มะเดื่อสุกสีอร่ามงามผุดผาด แดงดังฉาดสง่าสีตามวิสัย แต่มีหนอนคอยชอนบ่อนภายในแม้นกับใจผ่านร้ายแต่กายงาม ดูอีกทีเยาวชน ผู้หลงไว้ใจในศัตรู ก็กำลังก้าวเข้าสู่ประตูแห่งมฤตยู ใครนะที่พลาดลงในข่ายของศัตรูแล้วจะกลับตัวรอดออกมาได้โดยเกษม เพราะความเป็นไมตรีกับศัตรูนั้นคือเคราะห์ร้ายอย่างเดียว หากกลับเป็นโชคดีได้ไหม อยู่ในที่แออัดยัดเยียดหมักหมมเป็นทุกข์อยู่ใกล้ศัตรูอัปรียังทุกข์กว่า แม้อยู่คนกับคนเนรคุณก็ยิ่งทุกข์กว่าไหนๆดังนั้น เศษหนี้เศษไฟเศษศัตรู จึงไม่ควรปล่อยไว้ให้เหลืออยู่เลยจงดูภาษิตตัวอย่าง อยู่คับแคบแทบขยายกายไม่เคลื่อน เบียดเสียดเปื้อนโสมมทุกถมหนัก ใกล้ศัตรูผู้ร้ายวุ่นวายนัก ยิ่งร่วมรักเนรคุณยิ่งรุนแรง เศษอัคคีหนี้ศัตรูอย่าดูหมิ่น ไม่สุดสิ้นสืบสายกระจายผล พันทวีทีละนิดติดตามตน ควรตัดต้นตอถอนอย่านอนใจ เยาวชนที่รักคนพาลนั้นก็มีอยู่สองประเภทคือพาลภายนอกได้แก่คนอื่นที่เป็นพาลและก็พาลภายใน ได้แก่ตัวเราเองที่มีใจชั่วกายชั่วและวาจาชั่ว พาลทั้งสองประเภทนี้เป็นคนเสื่อม ฉุดคล้าฐานะของตน ให้ตกต่ำกว่าภาวะเดิมมีใจเลวร้าย มีกิริยาวาจาขัดกับสังคม ชีวิตเดือดร้อนวุ่นวายด้วยภัยอุบาทและอุปสรรค เป็นคนยุ่งทั้งข้างในข้างนอก ถูกตัวยุ่งพากันนุง นี่ก็คือภาษิตตัวยุ่ง อันตัวยุ่งนุงนางเข้าสังหาร ยุ่งลนลานเพราะโลภละโมบหลาย ยุ่งใจคิดลิษยาในตาลาย ยุ่งสอดสายหากินไร้ศีลธรรม ยุ่งจุกจิกในตัวมัวพะวง ยุ่งลุ่มหลงไม่อายในฝ่ายต่ำ ยุ่งเหยิงไม่รอบข้อประกอบกรรม มุ่งแต่ทำยุ่งยิ่งเหมือนลิงเอ่ย ดูนี่เยาวชนผู้ไม่คลุกคลีกับคนพาลภายนอก คือเลิกติดต่อไปมาหาสู่ไม่ตีสนิทชิดชอบไม่จงรักภักดี ไม่เป็นเพื่อนร่วมคิดร่วมเห็นร่วมกินร่วมอยู่ และไม่ดำเนินตามเยี่ยงเขาชื่อว่าไม่คบคนพาลภายนอก ส่วนตัวเราเองไม่คบกับมโนทุจริตคือไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ไม่คบกับกายทุจริตคือเว้นจากการฆ่ากันเว้นลักช่อเว้นเบียดเบียนกันในทางกาม และไม่คบกับวจีทุจริต พูดแต่คำจริงคำไพเราะอ่อนหวาน คำสมัครสมานสามัคคีคำที่มีประโยชน์ชื่อว่าไม่คบพาลภายใน ดังนั้นเมื่อท่านแต่ละคนหลีกเว้นจากคนพาลทั้งสองประเภทเสีย มามุ่งมั่นทำแต่สิ่งที่เป็นมงคล สร้างบารมีอบรมบุญวาสนา ดำเนินชีวิตให้ก้าวขึ้นสู่คุณงามความดี มีกิริยาวาจาใจที่ดีงามมีชีวิตที่เกษมปลอดภัยปราศจากอุบาท แล้วก็ปัด อุปสรรคแล้วก็ย่อมอยู่อย่างสงบสุขชื่นบานสลานลมในโลกนี้เป็นแม่นมั่น ครับท่านผู้ฟังนี่ก็เป็นเรื่องราวของคนพาลที่จบไปแล้ว ให้ต่อเนื่องไปเลยนะครับยังมีเวลา เราก็จะไปพูดถึงคนดีบ้างนะครับก็คือบัณฑิตนั่นเองเป็นอีกบทหนึ่งที่มีความสำคัญ เมื่อเราไม่คบคนพาลแล้ว เราต้องเลือกคบบัณฑิตก็ต้องเลือกต้องรู้จักคบคบก็คือไปมาหาสู่เพราะฉะนั้นเมื่อไม่คบคนพาลก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ ก็ได้นิดหน่อยแต่ถ้าคบบัณฑิตแล้วดีมากเลยเอาละเรามาดูเรื่องของบัณฑิต ก่อนจะไปสู่สถานอบรม อินทราวุธมาคำนึงว่า คนรูปงามอยู่ข้างจะหายาก แต่ยังพอที่จะหาได้อยู่ ยิ่งคนรูปงามเป็นบัณฑิตด้วย หรือแม้คนรูปไม่งามที่เป็นบัณฑิตก็ยิ่งจะหาได้แสนยาก เพราะบัณฑิตไม่มีอยู่ทุกถิ่นทุกสถาน เหมือนดวงมณีไม่อยู่ทุกจอมผา คดช้างไม่มีอยู่ทุกตัวช้าง ไม้จันไม่มีอยู่ทุกไพรสน ดังคำโบราณที่บอกว่า มณีค่าหาห่อนได้ทุกเขา ดวงมุกดารือเอาทุกช้าง จันแดงบ่อดาดเนาทุกทั่วป่าแฮ เวียงใหญ่ทุกทิศสร้าง ปราดซ่องสุดหา ครั้นอินทราวุธไปถึงสถานอบรมแล้ว ได้คิดถึงจรรยาของคนพาลและบัณฑิต ก็เห็นว่าเทียบกันได้กับหม้อน้ำ คือหม้อพร่องน้ำนั้นเสียงจะอึงมี่ ส่วนหม้อที่เต็มน้ำจะเงียบฉี่ พานกรดดังน้ำครึ่งหม้อ บัณฑิตนั้นเป็นดังหม้อน้ำที่เต็ม อันหนึ่งในการสลักสำคัญปวงชนนั้น จะต้องเป็นต้องการคนกล้า ในการปรึกษาที่ประชุมต้องการคนไม่พูดพล่าม เมื่อเกิดมี อรรถคดีขึ้น คู่กรณีต้องการบัณฑิตเช่นนี้ จึงคิดหาหลักการอบรม เมื่อได้หลักการแล้วจะอบรมให้ผลสำเร็จผล สมความมุ่งหมายนั้น ต้องใช้วิธีการอบรมให้รู้จักอุบาย แล้วก็หลีกเลี่ยงจากอุบาย นี่เยาวชนของชาติเอ๋ย เมื่ออินทราวุธเข้าห้องอบรม เอ่ยเตือนให้เยาวชนรู้ตัว และตั้งใจฟัง เมื่อเจ้าแต่ละคนรู้เรื่องคนพาลและปลีกตัวออกห่างจากคนพาลแล้ว ควรมาคบกับบัณฑิต แต่เจ้าจะคบหาบัณฑิตนั่นน่ะ ควรมาทำความรู้จักกับบัณฑิตเสียก่อน จึงจะคบหาบัณฑิตได้ง่าย นี่เยาวชน บัณฑิตซึ่งมีสมญานามว่าธีรชน หรือนักปราชญ์บ้าง สัตบุรุษ ก็คือคนสงบเสงี่ยมเรียบร้อยบ้าง ว่าเมธีคือปัญญาชนบ้าง ว่ามุนีนักรู้หรือกวีนักคิดบ้าง บัณฑิตที่มีสมญาดังนี้ เราจะหาพบได้ในตำรับตำราทางศาสนา ดังจะนำมาให้รู้จักต่อไป ในมังครัตถีทีปณีว่า คนผู้ดำเนินทางกุศลกรรม ทำเป็นกุศล พูดเป็นกุศล คิดเป็นกุศล และดำเนินชีวิตในประโยชน์ด้วยปัญญา มีคติรู้จักใช้ปัญญา รอบรู้ในเหตุผลไปด้วยกัน นี่คนที่ชื่อบัณฑิต ในปรมัตถโชตกาว่า มวลชนผู้ดำเนินชีวิตในประโยชน์ชาตินี้ และประโยชน์ชาติหน้า ด้วยญาณคติ รู้จักใช้ความอย่างรู้ไปด้วยกัน นี่คือคนชื่อบัณฑิต นี่ดูเยาวชนท่านเทียบพาลกับบัณฑิตว่า หม้อน้ำพร่องส่งเสียง สำเนียงมี่ หม้อน้ำเต็มเงียบฉี่ไม่มีเสียง พาลคือหม้อน้ำครึ่งอึงสำเนียง บัณฑิตเพียงหม้อเต็มอิ่มเอมใจ บัณฑิตนิ่งตรึกตรอง เหมือนกลองนิ่ง เมื่อถูกติง หลั่งวาจาเหมือนหาฝน แต่คนพาลโอยิงเป็นลิงลน แม้ผู้คนไม่ถามก็พล่ามสิ้น เยาวชนมาทำความรู้จักกับบัณฑิตอีกที ผู้พิจารณากรรมอันจะพึงกระทำด้วยกายวาจาใจ โดยรอบคอบทุกอย่าง และอย่างรู้ในประโยชน์เกื้อกูลแก่ตนและคนอื่นแล้ว จึงทำพูดคิดไปทุกขณะ นี่ก็คือคนที่ชื่อบัณฑิต ผู้ไม่ปองสิ่งอันไม่ควรได้ ไม่เสียใจถึงสิ่งที่หายไป และไม่หลงถือสมบัติว่าของฉัน นี่ก็คนชื่อบัณฑิต ผู้รู้จักพูดให้เหมาะกับสมัย รู้จักรักสมกับภาวะของตน รู้จักโกรธให้สมแก่ตน มีอัธยาศัยปลอดโปร่ง ไม่มีเวรไม่มีภัย เพียบพร้อมด้วยศรัทธา มีหิริโอตปะ มีวิริยะสติพหุสัจจะ มีปัญญา นี่คือคนที่ชื่อบัณฑิต นั่นภาษิตอ้างถึงจรรยาของบัณฑิต ผู้ทำกรรมสามทวารผ่านรอบคอบ ทำดีชอบให้จริงทุกสิ่งสรร เกื้อกูลตนคนอื่นชื่นใจกัน คนนี้นั้นคือบัณฑิตผู้คิดไกล ผู้ไม่หวังทรัพย์ส่วนไม่ควรได้ ไม่เสียใจเพราะทุนที่สูญหาย ไม่หลงทรัพย์กินดื่มจนลืมตาย นี้เครื่องหมายบอกชั้นบัณฑิตเอ่ย คนพูดมากไม่รู้จบ หมายขบขัน มิใช่ชั้นบัณฑิตชนิดไหน ผู้ปลอดโปร่งห่างเข็นหมดเวรภัย เพราะขานไขว่าชนิดบัณฑิตจริง คนพูดเหมาะสมเวลาที่มาถึง รักซาบซึ้งเหมาะสมอารมณ์หมาย รู้โกรธให้ชอบแบบดูแยบคาย นั่นความหมายบอกชั้นบัณฑิตเอ่ย รู้พูดพอสมพื้น พงตัวพ่อนา รักท่านอย่ามัวเมาเมามัว ฟั่นเฟือ ดานโกรธที่คนกลัว คนโกรธได้นา รู้สิ่งสามนี้เอื้อ ท่านแท้เมธี ดูอีกทีนี่ทีละชนประพฤติประโยชน์ทั้งของตนและคนอื่น เมื่อไม่สามารถละประโยชน์ ประพฤติประโยชน์ของคนอื่นได้ ก็ประพฤติเฉพาะประโยชน์ตน แม้เมื่อไม่อาจจะประพฤติประโยชน์ตนเล่า ก็ปลีกตนจากความชั่ว นี่คือคนที่ชื่อว่าบัณฑิต แม้ผู้รู้อุปการะคุณที่คนอื่นทำแก่ตนแล้ว แล้วก็ตอบแทน เป็นมิตรดี เป็นมิตรมั่นคง เมื่อมิตรได้รับทุกข์ก็ช่วยทำกิจโดยเอื้อเฟื้อ นี่ก็คือคนที่ชื่อบัณฑิต ผู้เพียบพร้อมไปด้วยศรัทธา หิริโอตปะ พหุสัจจะ วิริยะสติและปัญญา นี่ก็คนชื่อบัณฑิต ผู้มีวาจาคงที่ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นอื่น เมื่อมีคุณความดีก็เพิ่มพูนดีให้เจริญยิ่งขึ้น แม้เมื่อมีอายุยืนนาน ก็เพื่อที่จะอำนวยความสุขแก่ตนและคนอื่น เจ้าจงพากันสังเกตภาษิตที่แสดงลักษณะของบัณฑิต บัณฑิตมุ่งประโยชน์โสติผล ทั้งเพื่อตนคนอื่นไม่ยืนที่ ย่อมทำให้ทั่วไปด้วยไมตรี เท่ากำลังที่มีไม่รีรอ เมื่อไม่อาจทำเกื้อช่วยเหลือเขา จึงทำเท่ากำลังพลของตนหนอ แม้ไม่อาจขาดแข็งไม่แรงพอ ก็ไม่ก่อความชั่วปลีกตัวไป บัณฑิตมีกตัญญูรู้สนอง เป็นมิตรดีหมั่นปองไม่มองเฉย มิตรรับทุกข์ช่วยกิจอยู่ชิดเชย ท่านพิเปรยว่าดีโขในโลกา บัณฑิตพร้อมด้วยธรรมหนึ่งความเชื่อ สองจิตเอื้อรู้ระอายจนหายด้าน สามรู้กลัวบาปหนาที่สามาน สี่นั้นการฟังจำทรงทำคุณ ห้าหมั่นเพียรตามยามทำความชอบ หกรอบคอบสติมั่นไม่ผลันผลุน เจ็ดปัญญาอย่างทราบถึงบาปบุญ รู้โทษคุณชัดแจ้งทุกแหล่งไป ดวงตะวันอาจฝืนทิศขึ้นตก ไฟนรกอาจดับกลับเย็นได้ เมลุราชอาจคลอนโอนอ่อนไป ดอกบัวไซอาจขึ้นยอดคีรี แต่วาจาท่าทีคนดีนั้น ไม่แปรผันจากเที่ยงเลี่ยงวิถี ทุกสมัยคนดีมีพาที ยืนคงที่แน่อยู่คู่โลกา บัณฑิตอยู่ยืนยง ยงยืนคนชื่นช่ำ เพราะอยู่ทำประโยชน์รุ่งโรจน์ผล แต่คนพาลอยู่ไปช้ำใจคน เหมือนไฟลนทุกร้อนไม่ผ่อนคลาย ค่าของคนผู้ที่เป็นบัณฑิตนั้นน่ะ อยู่ที่การดำเนินชีวิตด้วยปัญญา และอยู่ที่การบำเพ็ญประโยชน์เป็นสำคัญ ดังมีคำพระเป็นหลักอยู่ที่ว่า ทีละชนไม่ประมาทดำเนินชีวิตด้วยปัญญา สอดส่องถือปฏิบัติประโยชน์ทั้งสอง คือประโยชน์ชาตินี้และประโยชน์ชาติหน้า เพราะมารู้สอดส่องในประโยชน์ทั้งสองนั่นเอง ท่านจึงเรียกว่าบัณฑิต แม้บัณฑิตนั้นได้ดำเนินชีวิตมาอย่างระมัดระวัง เมื่อยังไม่เห็นสถานะอื่นมั่นเหมาะ ก็ยังไม่ทิ้งสถานะเดิม พยายามนำชีวิตให้ก้าวไปทีละก้าว เมื่อตั้งตัวได้ก้าวแรกก่อน จึงเริ่มก้าวต่อไปอีก ดูเอาเถิด บัณฑิตแม้จะได้ทุกข์เดือดร้อน ก็ไม่ละทิ้งประโยชน์ที่ตนบำเพ็ญอยู่ เหมือนไม้จันทน์ไม่ทิ้งกลิ่นหอม ช้างเข้าสู่สงคราม ไม่ทิ้งเยื่องกลายอันสง่า อ้อยถูกหีบแล้วไม่ทิ้งรสหวาน เกลือสตุแล้วไม่ทิ้งรสเค็ม และมีทัศนะที่ว่า ผู้ที่มีพุทธสมบัติพรั่งพร้อมแล้ว อาจนำประโยชน์เกื้อกูลเอามาเพื่อมวลชน แต่ไม่บำเพ็ญประโยชน์ตนและคนอื่น ฉะไหนจะพึงเป็นบัณฑิตได้เล่า นี่ก็คือภาษิตที่บอกลักษณะบัณฑิตจงจำไว้ จวงจันทร์แม้แห้งห่อนโรยรส ช้างสู่สงครามขยดค่อยเข้า อ้อยหีบพร่ำสาหด รือจืดจางนา นักปราชญ์ทุกร้อนเล่า ห่อนลื้อลืมธรรม บัณฑิตมีอัธยาศัยน้ำใจเอื้อ มีใครเกื้อกิจไหนเท่าใบหญ้า ย่อมรู้สึกพระคุณเป็นบุญมา กล่าววาจาชื่นชอบ ขอขอบคุณ ส่วนพาลมีอัธยาศัยน้ำใจต่ำ จิตใจดำไม่เอื้อไร้เกื้อหนุน ใครละชีพช่วยเหลือเข้าเจือจุน เขายิ่งวุ่นขุ่นใจเป็นภัยลี นี่บัณฑิตเป็นผู้รับผิดชอบในประโยชน์ทั้งสอง คือรับเอามาเป็นภาระของตนจริงๆ ไม่สลัดภาระที่มาถึงตัว และไม่คว้าภาระที่ยังมาไม่ถึง มุ่งถือเอาประโยชน์ทั้งสอง เป็นเครื่องมือสร้างตนให้มีฐานะมั่นคงในปัจจุบัน และให้มีทางไปดีราบรื่นในชาติหน้า คือบัณฑิตไม่ประมาท นึกถึงความผันแปรของโลกอยู่เสมอ ได้ขมักเขม้นบำเพ็ญประโยชน์ในชาตินี้ และด้วยความขยันหมั่นเพียร รีบเร่งทำธุระที่กะไว้ไม่ทอดทิ้ง ทำงานที่มาถึงมิชักช้า ทำงานตามเวลาไม่ผัดวันประกันพรุ่ง รู้จักเก็บงามรักษาทรัพย์ที่ได้มา รู้จักทำให้เกิดดอกออกผล เข้าใจคุ้มครองให้ปลอดภัย รู้จักรักษาหน้าที่การงานของตน ไม่ให้เสื่อมเสีย คบเพื่อนที่ดีงาม เลี้ยงชีวิตตามสมควรแก่กำลังทรัพย์ ประหยัดใช้ ไม่ฝืดเคืองนัก ไม่ฟุ่มเฟือย ตั้งจำกัดรายจ่ายให้สมดุล เลี้ยงชีพ ให้เป็นอยู่อย่างง่าย ให้ไม่สิ้นเปลืองไปในทางที่มิจำเป็น นอกจากสร้างตนให้มีฐานะมั่นคงในชาติแล้ว บัณฑิตยังสำนึกในบุญคุณ ในบุญบาปอันจะติดตามผู้ที่ทำไปยังชาติหน้า จึงหาอุบายป้องกันบาป สั่งสมบุญ ยึดถือเอาประโยชน์ชาติหน้าเป็นเครื่องมือสำหรับสร้างทางไปดีราบรื่นยังชาติหน้า คืออบรมใจให้มีศรัทธา เชื่อเรื่องกรรม เชื่อผลของกรรม ว่าทำดีได้ดี รับผลดีทำชั่วได้รับผลร้าย เชื่อว่าผู้ทำกรรมใด จะดีจะชั่ว กรรมดีหรือชั่ว ก็เป็นของผู้ทำ อบรมกายวาจาใจ ให้มีศีลสะอาด อบรมจาคะเจตนาให้รู้จักเสียสละสุขส่วนน้อย เพื่อประโยชน์สุขส่วนใหญ่